มาแล้วเนาะ มาหาดารินด้วยนะ
มือแตะๆสิ พอไฟ
ไป
อ่า ให้แล้วนะ ดูเลยดูเลย โอ้ยหมาตกใจเลย โอ้ดารินก็ตกใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาน้องดารินมาที่ Monster Aquarium ที่ pattaya นะคะ
ซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ดาริน เอ๊ะ
ชูสองนิ้วค่ะ เฮ้ยไม่ได้เอากล้องไปดีกว่า ปลา ใช่ปลาไหมคะ
ไหนปลาลูก อ๋อปลาอยู่ข้างในเหรอคะ
อันนี้เราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้าไปได้เลยค่ะสแกนแล้ว เข้ามาก็จะเจอนี่นะคะ ปลา
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าอะไรลูก
ปลา
ปลา ดารินไปดูนี่ปะไปดูงูตรงนู้นค่ะ
ดาริน
ดารินดูงูลูก โอ้ ตัวอะไรนี่เนาะ
ของจริงนกแก้วเปล่าแก้วจ๋า แก้วจ๋า
โอ้ยเยอะมากๆนะ
ปลาเต็มเลย
โอ้ ปลาเต็มเลยนะ ไหนคะเต่าสองหัว
นี่ไงเต่าสองหัว
อ๋อโอ้
โอ้
นี่อีกตัวหนึ่ง ดารินดูสิคะ โอ้ชอบไหมคะ แมทปิดตาหรือเปล่าลูก
จอบ จอบไม่ได้หรอกไม่เห็นเลย
ฮะ
<laughs> ลิงเขากินอะไรอ่ะดาริน อุ้ยเขากินข้าวโพดใช่ไหม โอ้ โหดูดิดูเขามีสองตัวนะ
โอ้เขาก็โดดนี่เขากินอะไรเนี่ยข้าวโพ
ข้าวโพด
ด อ๋อดูสิ
นี่ไง
มีสองตัวแล้วเขาแย่งกินด้วย
เฮ้ยเขาแย่งกันเขาแย่งกันกิน <laughs> เฮ้ยเขากลับ
เขาฟันเขาฟันไหนไปดูโต๊ะอื่นไปดู
ใช่เปล่า ไม่ใช่หรอกเบาๆไม่ใช่
ตัวอะไรเนี่ย
ลูกบอกว่ากระต่าย
มันเหมือนหนูแฮมสเตอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่มันน่าจะเป็นพวกหนูเปล่า
ไหนไปดูต่อไปดูต่อตัวอะไร
เดี๋ยวนี้ต่อข้างในก่อน ตรงนี้ก็มีปลาอีกนะ มีปลาอะไรก็ไม่รู้ลองไปดูกันไหม
ปลา
โกลเด้นชาร์ก
ไป Charlie Dog
อะจริงจริงจริงอะจริงจริงจริง <laughs> ชอบไหม
ชอบไหมคะ ชอบเหรอคะตรงนี้
ชอบ เออ ตัวนี้แมวสฟิงค์เขานอนอยู่
แมวสฟิงค์
เขานอนอยู่เห็นไหมนี่
นอนอยู่ในเบาะ
แมวแมวมันไม่มีขนนะตัวเนี้ย
ไป
เห็นไหมเขาหลับอยู่ดูดิ
อันนี้คือไม่มีสัตว์
นี่บุชเบบี
ไหนเนี่ย Bush baby ว้าว เห็นไหมคะ เขานอนอยู่กันข้างใน
เขาเอะอยู่ดาริน
ตัวเขาเล็กมาก เล็กมาก
เขาง่วงนอน เนี่ยดูดิ เห็นไหมเขานอนอยู่
อากุ๊กมาโผล่ถ่ายรูปกัน
ใช่ ตัวอะไร
<laughs> บาย
ตอนที่บ้านนี้
กุ้งโผนำไปเลยค่ะ
อุ้ย
ดารินดูตัวอะไรนี่
เหมือนเสือเลย
ดารินตัว
แต่มันคือแมวนะ
อะไรนะแมวเซอร์วอล
กินเนื้อหรือกินอะไร
มาตอนที่บ้านเลี้ยงสองตัว
ไหนแมวเลยนะ
กินเนื้อกินหนูกินกระต่ายกินไก่กินนก
โอ้แสดงว่ามันเก็บเยอะนะ
อุ้ย
น่ากลัวปะ
มันเป็นแมวทำไมมันตัวใหญ่จัง
ไปข้างนอกเห็นนี่คิดว่าเสือแน่นอน
กลัวไหม
มันคือแมวเซอร์วอลนะคะ
เนี่ย เยอะ
ตัวอะไรคะดารินคือตัวอะไรคะ
ตัวอะไร ตัวอะไรเมียวใช่ป่ะ
เคยเลี้ยงได้หรอพ่อ เคยเลี้ยงได้หรอ
ไม่ใช่แพ้ลูก
เขาคือแมวแต่เขาแบบเป็นเสือด้วยอ่ะ <laughs>
ยอมใจดีมากเลยยอม
ไปไหม
ไปค่ะเดินต่อเลย ไปดูอะไรก่อนคะลูก ตัวอะไรลูก วัว ป๊าป๊าซื้ออาหารสัตว์มาให้นะ
เราดินให้ตัวอะไรดี ให้ตัวอะไร
อารินให้ตัวอะไรลูก
นี่ไงให้ตัวนี้ไหม
ไหนตัวไหนคะ
ให้มาด้วย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวถือหน่อยนึงถือหน่อยนึงป๊าป๊าช่วยป๊าดูลูกนะ
ปล่อยปล่อยโอ้เก่งจังเลย
โอ้เก่งจังเลยเอาอีกไหมคะเอาอีกไหมคะ
ไหม
เอาอีกไหมเอาอีกเอาอีก
นู่นไปให้ตัวเล็กๆนู่นบ้างแพะแคะน่ะ
โอ้ตัวเล็กดารินให้ตัวเล็กค่ะ
The child takes the nurse.
นี่นี่ถือ โอเค
The nurse takes the cow.
เอ๊
Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow.
โหให้ ดารินให้ดารินให้
Cow takes the dog, the cow takes the dog.
เก่งมากเลยค่ะ
Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog.
ร้อนร้อนร้อน แพะเขามีหลายตัวมากน่ารัก
The dog takes the cat.
มีกระต่ายด้วยนะ
The dog takes the cat.
ตัวข้างในนั้นมองได้กินบ้างเปล่าน่ะ
Takes the mouse. Hi-ho, the dairy-o, the cat takes the mouse.
น่าจ๋า
แกะ
น่าสงสารกินไม่อิ่ม
Takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes the cheese.
น้องๆเคยเห็นควายแพะไหมคะ
The cheese stands alone.
น่ารักมากเลยอ่ะ
The cheese stands alone.
ควายแพะ
Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
ฮะ อันนี้คือควายเผือก
Hi-ho, the dairy-o, the cheese stands alone.
เป็นควาย แพะเผือกค่ะ
เออดารินต้องพูดใหญ่เลยแพะเผือกนะ
ไหนตัวอะไรนะคะ
ควายแพะ
เก่งมาก
โอ้ยตัวเล็กมากเลย
ควายแพะ
เออ ไปค่ะ
Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell.
ลิงกระรอก
The farmer takes the wife,
เหมือนตัวข้างหน้าเลย
the farmer takes the wife.
ใช่ลิงกระรอก
Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho, the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse.
มาทักทายมาทักทาย
มาทักทาย ดารินด้วยนะ
Hi-ho, the dairy-o, the child takes the nurse.
ไอ้เจ๊ยกเจ๊ยกก็มา
ไหนเจ๊กเจ๊ก โอ้เขาน่ารักมากเลยนะเนี่ยลิงเนี้ย
Cow, the nurse takes the cow.
ขี้เล่น
Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog.
เขามีเดินข้างบนด้วยนะเนี่ย เดินบนกิ่งไม้
The dog.
ระวังนะตรงนี้เปียก
The dog takes the cat.
อันนี้นก
The dog takes the cat.
นกแอสโต
Hi-ho, the dairy-o, the
ไม่รู้จัก
ชื่อแปลกๆเนาะที่เราแบบไม่เคยเห็นเลยอะ
dog The cat takes the mouse.
อันนี้บ่อฉลามนะบ่อฉลาม
อ๋อ โอ้นกขุยฟ้าแปลก อันนี้เขากัดด้วยนะคะน้องๆ ตัวเนี้ย
อันนี้ปลาฉลามเขาอยู่กับปลาไหลมอเล่อะแล้วเขาไม่กัดกันด้วยเขาไม่กินกันด้วยเหรอ ดูดิ
นี่เราไปให้อาหารฉลามกันค่ะ
อ๋อ
ไป
วายดูนะ ไหนฉลามอยู่ไหนลูก เห็นฉลามไหม นี่ไง นี่ไง เอาแล้วนะป๊าให้แล้วนะ
ไหน
ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าหลุดเลยปลาทำหลุดแล้ว
อ้าว
เงี้ยวนี่ไงมากินแล้วอ้าวไม่หิวอ่ะ
เขาหนีด้วยนะเขาหนีอาหาร
เขาไม่หิวเหรอ อ้าว
โอ้
ปลาตัวเล็กกินแทน
อันนี้ปลาไหลไหนดูปลาสิเนี่ยโอ้โห
อ้าว
ปลาตัวเบลเลอร์เลยปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาไหลมอเล่คอมคี
ฉลามฉลาม
กับฉลามครีบดำโน้ฉลามมา
ฉลามฉลามมาดารินฉลามมา
Baby shark ลินคะดูปลา ปลา
มันจะ
อ๋อปลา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  อะไรคะ
ปลาอะไร
ปลา
ปลา
โอ้
เป็ดกับกาบกับไก่กุ๊กกุ๊ก
ดารินตัวอะไรอะคะ ดารินตัวอะไรอะ เนี่ย
ตัวอะไร
ตัวอะไรคะ
ไก่ไก่
ไก่
ปลาช่อนเม
ปลาช่อนอเมซอน ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่กว่าดารินเยอะเลย
เดินต่อเลย
ไปไปไป
ดารินตัวอะไรนู่นเต่ามาม่าเห็นเต่านะน่ะ
เห็นไหม
เต่าว่ายน้ำอยู่
เห็นเต่าไหม เต่า เห็น
เห็น
นี่ ดารินบอกว่าอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ๋อไป อุ้ย
อุ้ยตัวอะไร อะไรอ่ะ อามาดิโล อามาดิโลนู่นนู่นนู่นลูกอยู่ข้างใน
อ้าว อุ้ย นึกเหมือนก้อนหินเลยเนาะ
อามาดิโล เออ มันน่าจะคล้ายๆพวกกวนยื่นมือ
ขนลุก เอาน้ำ
น้ำของลิง
เขาให้สัตว์กินค่ะ
ของลิงเนี่ยของลิง
นู่นลิงลิงอยู่นู่น ดารินตัวอะไรหนูมองตัวอะไรคะ
มองอะไร
ดารินมองตัวอะไรคะ
ลิง
ลิง
ลิง ย่างได้เลย ย่างได้เลยคุณบอก กลัวไหม
อุ้ยเม่น
อันนี้เม่น
เม่นแคะอะไรหูยาว
เม่นแคะ
อุ้ย
โห
โห
ตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่จริง ดูดิ
จริง
จริงไหม เออจริง
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม
หมาไม่ใช่หมา
ไม่ใช่หมา มันเป็นแรคคูนลูก
เออมันเหมือนหมานะ
แรคคูนจ้ะ อ้าว
เจ้าเอสวัสดีครับ โคอาติ
พังพร ดูดินี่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 เขาอยู่ข้างบน
นี่ หมาจิ้งจอกเป็นเด็ก
เฮ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสิบ๊ายบายพังพรบ๊ายบาย
น่ารักไหม น่ารักเหรอ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โทษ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 
บายบายก่อนบายบาย บายบายไปแล้วนะ
เร็วเรียกสิไหนเรียกมันมาเร็ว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 มาหาดารินเร็วเร็ว
เออ ไหนทำนิ้วไง
อ่า
เออ
ไป
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ
กระรอกเผือกลูก
ดูเขาวิ่งเร็วมากเลยวิ่ง
โอ้ ย
เลย โอ้ยมองไม่ทันเลยเนี่ย ดารินมองไม่ทันเลยใช่ไหม เออ ดูเขาวิ่งโอ้ย เฮ้ยดูเขาวิ่งสิ โอ้โห เขาวิ่งเร็วมากเลยอ่ะดาริน
ไปค่ะ
อ่ะอุ้ยดาริน
ดารินนี่ตัวอะไรเนี่ย
พันไม้ดารินมองเห็นไหม เห็นปะ
อีกัวน่า
เห็น แต่อันนี้จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วแหละ
อืม ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ ไม่มีอะไร เนี่ยนอน จระเข้เผือกทองขนลุก
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
งูนี่นี่นี่ข้างบนนี่
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
งูตัวใหญ่มากนะเนี่ย
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
เนาะ นี่
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
งูเหลือมคาราเมล
งู milk snake milk snake นี่ตัวอะไร blue tongue
งู
จิ้งเหลน จิ้งเหลนผมบอกชื่อจิ้งเหลนตัวนี้
อ๋องูนอนอยู่
The farmer in the
ตัวใหญ่จิ้งเหลนฝรั่งตัวเล็ก
Hi-ho, the dairy-o, the farmer in the dell.
นี่
The farmer
นี่ก็จิ้งเหลนนี่ก็จิ้งเหลนเลยนะหลายสาย
wife,
บูช้าง
พันธุ์นะ
นี่มีปลาดาวด้วย
อุ้ยเขากินไส้เดือนนะดูไส้เดือนตัวนั้นนะ ยึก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 เลยอะในถ้วยอ่ะออกมา
หนอนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เขากินหนอนหรือเปล่า
คือตัวอะไรอุ้ยมันดิ้น งูกินสเน็กเผือก
takes the child. The child takes
ดารินกล้าจับไหม
The child takes
กล้าจับคะ
Hi
กล้าจับไหมคะ
จับอย่างนี้คือไม่จับใช่ไหม โอ้ดารินตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อุ้ยอันนี้สวยมากเลย
The nurse takes the cow.
ได้
Hi-ho, the dairy-o, the nurse
วัดดีค่ะเพื่อนๆ
cow
กาไร้ขา
The cow
เหมือนงูแหละเนาะถ้าไปเห็นก็คิดว่างูอ่ะไม่คิดว่าเป็นกิ้งก่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าหนูอีกเนี่ย
The dog
3 เมตรนะ 3-4 เมตรนะ
The dog takes the cat.
งูเห่าเผือก
Hi-ho, the dairy-o, the
งูเห่ามี
คอบ้า
dog takes the cat. The cat takes the mouse.
อันนี้เป็นปลาแล้วนะ จะเป็นโซนปลาแล้ว
ตัวใหญ่ไหมคะ
นี่ดารินไปดูปลากันแล้ว ปลาตัวใหญ่กว่าดารินอีกอะ
Takes the cheese. The mouse takes the cheese. Hi-ho, the dairy-o, the mouse takes
ไปดารินตามหมาไปดูปลาข้างหน้าเร็วลูกไป โอ
The cheese stands alone.
้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
The cheese stands alone. Hi-ho, the dairy-o, the cheese
ไปดูปลาชะโดตัวงอ
ทำไมตัวงอปลาชะโดตัวงอ
มันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ดูสิ โอ้โห ตัวเขามันจะแบบหักครึ่งหนึ่งอะ นั่นปลากระเบนอะข้างล่าง ปลายีราฟ
อ๋อเขามีลายเหมือนยีราฟ
Hi-ho, the dairy-o, the farmer in
โอ้
ปลา alligator
ปลา alligator หรือปลาจระเข้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ว่ายอยู่ข้างบนโอ้ตัวใหญ่มาก
The wife takes the child. The
ปลายี่สกอันนี้ปลาของเมืองกาญ โอ
Hi-ho, the dairy-o, the wife takes the child.
้
The child takes the nurse. The child takes
อันนี้เต่าจมูกหมูนะเนี่ย
Hi-ho, the dairy-o, the child takes the nurse.
โอ้
The nurse
ไปดูปลาเรืองแสงกัน
The nurse takes the
โอ้ เข้าไปใกล้ๆมันจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ
the cow. The cow takes the
นี่เรืองแสงเลยดาริน ว้าว
Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog.
เขาเรืองแสงด้วยตัวเขาเองนะคะ
เหมือนของ ปลอมเลย
The dog takes the cat. The dog takes the cat. Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat. The cat
โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีก
The cat takes the
ยังมีปลาอีกสองตู้ใหญ่เลยอะ
Hi-ho, the cat takes the mouse.
โอ้นี่ปลากระเบนอยู่ข้างบนเลย
The mouse takes the cheese,
โอ
the mouse takes the cheese.
้ ปลาตัวใหญ่กว่าดารินอีก
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
กลัว ดารินบอกว่ากลัว
The cheese stands
กอดกอด
กอดกอดกอดหมากอดหมาไว้
alone, the cheese stands alone.
โอ้ นี่ปลาตัวใหญ่มาก
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
เลยอ่ะดารินยังกลัวเลย โอ้ข้างบนนี่มี กระเบนหลายตัวเลย
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
โอ้
โอ้ยลูก
ปลาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
ดาริน ดารินกลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัว
เมื่อกี้กอด
เมื่อกี้ยังบอกกลัวกลัว นี่ปลาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะดาริน
The dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell.
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
Farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
โอ้ย
Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
ไป ให้ดารินพาไปดูอะไรต่อดี ตรงนี้มาอีกโซนหนึ่งน่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วแหละ
The wife takes the child.
เหมือนเขาให้อาหารปลากันอยู่เลย
Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse.
ใหญ่มากเลย บ้านเรา กินไม่เหลือ
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse.
<laughs> ปลาช่อนยักษ์อเมซอน เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาก่อน
เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลากันก่อน
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow.
นี่เราต้องมาซื้อ
The cow takes the dog, the cow takes the dog.
เหยื่อตรงนี้นะ ครับ
Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
โอเค
ไปขึ้นไปเลย
The dog takes the cat,
มาขึ้นไปให้อาหารปลาแล้ว
the dog takes the cat.
เยอะ
Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat.
นี่
The cat takes the mouse, the cat takes the mouse.
นี่นะครับปลาตัวใหญ่มาก ไปดูมาม่า บีให้อาหารปลา
Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
ให้แล้วนะ
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
ดูเลยดูเลย โอ้ยหมาตกใจเลย
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
โอ้ดารินก็ ตกใจ ตกใจ
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
กลัวกลัวกลัว กลัว ดู
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
เขาแบบ ตวัดแรงมากเลย
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
โอ้ย โอ้
อีก
อีกเหรออีกเหรอ
พอแล้วลูกไปเดี๋ยวไปให้อาหาร
โอ้ยพี่เขาให้พี่เขาให้
The farmer in the dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell.
นี่นะ ครับ
The farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
ขอบคุณครับ โอ้ แต่ปลาเขาตัวใหญ่มากเลย
Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
ปลา
The wife takes the child, the wife takes the child.
ปลาอะไรครับอันนี้แซลมอน ปลาแซลมอนทองคำ
Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child.
ปลาแซลมอนทองคำเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เห
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
รอ กินไม่ ได้นะแบบเนี้ย กินได้ไหม
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse.
อากุ้งบอกว่ากินได้หมดนะ
นี่ก็ผัด
The
อันนี้ปลากดคลัง
The
ต้มยำอร่อย
โอ้ต้มยำอร่อยเลยเนี่ย บ้านเราเมืองกาญเนี่ยเยอะเลยปลากดคลังอ่ะ
มันใหญ่เกิน
นี่ก็เป็นปลาน่ารักน่ารักตัวเล็กๆอ่ะ
the dairy-o, the cow takes the dog.
เลยนะ
ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ
The dog takes the cat. The dog takes the cat.
โอ้ปลานี้ สีแปลกมากเลยอ่ะลายเหมือนงูเลย
The dog takes the cat.
นี่ดูสิ
The cat takes the mouse. The cat takes the mouse.
มีบอกนะ
ปลาแรดแดงปลาแรดแดง
The cat takes the mouse.
โอ้อันนี้ตัวนี้เขามาเล่นกล้องด้วยเนี่ย
ทำไมต้อง
ไอตัวที่มาเล่นกล้องคือปลาฉลามหางไหม
อยู่ที่บ้านตรงนี้ปล่อยแม่น้ำเลย
โอ้โห
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone.
โอ้ ปลาหมอลูก
The cheese stands alone.
เขาอ่อน
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
ไหนเล่นเล่นยังไงคะ
เล่นยังไงเล่นยังไง
The cheese stands alone.
อย่างนี้เหรอ เออ ไหนเล่นยังไงลูก เล่นยังไง อันนี้มัน ปลาดุกเผือกแพนด้า มันก็จะเป็นลายขาวดำอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนวดเป็นปลาดุก ลายแพนด้าเลย อันนี้ก็ปลาดุกเผือกเหรอ ปลาเวลเผือก คล้ายๆปลาดุกเลยมีหนวด เล่นกล้องด้วย โอ้ยดารินว่ายตามเลย
The wife takes the child.
ไปดู
Takes the child. Hi-ho the dairy-o,
น้องดารินไปดูอะไรแล้วไปดูกันดีกว่า
Child takes the nurse.
โอ้โห
อันนี้เหรอ
เป็นปลาสีเผือกนะสีขาว
The child takes the nurse.
Alligator platinum
กลัว พ่อระวังหลังพ่อ
นี่นี่
นี่ทางเข้านะคะจะอยู่ตรงนี้เราต้องมุดเข้าไป
ต้องมุดเข้าไป มืดหน่อย มุดเข้าไป นี่ก็จะได้อย่างนี้
โอ้ย
The cow takes the dog.
โอ้ย
Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
ดารินกำลังจะเข้าไปในตู้ปลาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่ไงอยู่ข้างในแล้ว bye bye หน่อยเร็ว bye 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 หน่อย อุ้ย กลัวน้องกลัว ดารินกลัว โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาออกมาออกมา โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกลัวกลัว อันนี้ออกมาอีกข้างนอกอีกที่หนึ่งแล้ว บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ ยังกลัวอยู่
ต่อตัวใหญ่
เฮ้ยต่อ alligator ตัวใหญ่มากๆเลย
เหมือนเต่าโบราณนะ
<laughs> นี่ก็มี
ไดโนเสาร์
<laughs> ตรงนี้มีปลาตัวใหญ่
เรียนมงกุฎ
นกกระเรียนมงกุฎ
เคยเห็นเลยอ่ะ
ที่หัวเขาจะมีขนฟูๆด้วยเป็นมงกุฎ
หัวน่ารัก
อ้าวตัวนี้ทำไมมีขาเดียวล่ะ
ฟันเขา
กบนี่ฟลามิงโก้
นู่นนกยูงข้างในกรงเป็นนกยูงนะ
โอ้ ข้างในกรงไกลๆนู่นเลยอ่ะ เขาจะจิกเราหรือเปล่า
จิก จิกน้องมันจิก มันกำลังจิก
กบ จะไปเห็นกบไหมกบ เขาซ่อนอยู่ตรงนี้
มี
โอ้แก้มแดง
อ๋อแก้มแดง ดูแก้มเขาจะเป็นสีแดง
The dog takes the cat. The dog takes
อัน นี้ออกมาอีกโซนหนึ่ง
Hi-ho, the dairy-o, the dog takes the cat.
ซื้ออาหารเต่า
The cat takes the mouse. The cat takes
ที่นี่คืออาหารสัตว์ชุดละ20 บาทนะคะ
ใช่
ไป
นี่ซื้ออาหารเต่าก่อน อันนี้ครับใส่เลยใช่ไหมครับ
mouse takes the cheese.
ไป
Hi-ho, the dairy-o, the mouse
อันไหนเอ่ยอันนู้นใช่ไหมครับ
cheese stands alone. The cheese stands
เอาอะไรดีลูกเอากล้วยดีกว่าเนาะ
เอาอะไร กล้วยกินง่ายๆ
นี่กล้วยให้ดารินหยิบเลย
กินง่ายๆ
นี่ มามาให้แล้ว ว้ามอ้าว
โอ้หลุดเลย
เขาหลุดเลยอ่ะยิ้มหล่นเลย ยังไม่ได้ป้อนเลย
เขาแย่งกันดูสิ
ดูดิ เขาแย่งกันกินเลยอ่ะ ตัวนี้อ่ะ โอ้ยแง้มแง้มแง้มเลย แง้มแง้มแง้มเลยมาให้ตัวนู้น ระวังตาเขานะบี นี่ ที่นี่ถือว่ามีสัตว์เยอะมากเลยนะ ไหนตัวไหนตัวไหน
The wife takes the child. The wife takes the child.
ตัวนี้เขาขี่กันอยู่นะ
The wife takes the child.
เจ้า
ดู
The child takes the nurse.
แง้ม
Hi-ho, the dairy-o,
อันนี้เราก็มาทางออกแล้วนะคะเตรียมกลับโรงแรมค่ะ ไปทางออกค่ะออกแล้ว
บ๊ายบายก่อน
Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow.